เหมันตะอากาศร้อน ใบไม้อ่อนขจีเขียว หัวลมเที่ยวทางบนอ่อนโยนลงใต้ เมฆมันไหลห่มถอนอีกานอนอยู่ใต้ งา เฟืองไฟเหลืองเต็มป่ามวลมัจฉาตื่นน้ำยามสิเข้าควงฤดู อึ่งบักอย่างเอิ้นสู่จับคู่สิลงหนอง น้ำในคลองพวมไหลไหลกันห่มทอน แต่ว่าทางโตคอยนอนหลับตาบ่เต็ม หน่วย พอปานกับคนป่วยกินข้าวปลาลงบ่ได้คิดถึงอ้าย